งอสวัสดีครับทุกท่าน หลายคนคงจะรอคอยผมมานานแล้วครับ เหมือนกับที่ผมรอคอยอีเมลจากทาง EyeEm นะครับ ก็เมื่อคืนนี้มีอีเมลมาจากทาง EyeEm โอ้โหเพียบเลยจนผมตกใจเลย โอ้พระเจ้าจอร์จไม่กล้าเปิดดูครับ ก็ตื่นเช้ามานี่รีบเปิดเลยครับ เพราะว่าถ้าเมื่อคืนเปิดดูนี่อาจจะนอนไม่หลับได้นะครับ ก็เข้าไปที่ EyeEm กันเลยนะครับ ว้าว EyeEm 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 ตอนนี้ EyeEm เขาเปลี่ยนหน้าแอปใหม่แล้วนะครับ ก็ลองไปดูกันเรามาดูกันที่ Market Dashboard นะครับว่า เขาจะ มีรายได้ให้ผมเท่าไหร่นะครับสำหรับข่าวนี้นะครับ ก็ไปดูที่ Dashboard เลยครับ207 US ดอลลาร์ครับโอ้ย ไม่ work เลยสู้คราวที่แล้วไม่ได้เลย <laughs> แต่ก็มี ขายได้ถึง กี่รูปเนี่ย ไม่มีบอกมั้งนะ อ๋อคราวนี้ไม่ได้มีเตือน ใน ไอ้ตรงนี้ละไม่ได้มีเตือนตรงกระดิ่งละ ก็ต้องเข้าไปดูนะครับว่า ดูเพจตรง Pay Out Now นะครับ200 US ก็ประมาณ600 บาทนะครับ ดูงิดเลยนะ รูปที่ขายได้ก็ เหมือนว่าเป็นรูปเก่าๆงั้นเลยนะครับ รูปผมคงไม่อธิบายละเอียดนะเพราะงานนี้งิดมากเลยนะครับอันนี้เป็นรูปมันญี่ปุ่น <laughs> ขายได้แต่แบบลายเส้นถูกๆงั้นเลย มีรูปรถติดเนี่ยได้อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกัน แล้วก็รูปโต๊ะนะครับ โต๊ะที่ถ่ายจาก iPhone นะครับ65 US ดอลลาร์นะครับ ก็ขอให้ได้มาเรื่อยๆแล้วกันนะครับ สำหรับรูปแมงสาบไม่ได้2รูปเลยเว้ย อะไรกันเนี่ย อันนี้เป็นพูล่าเบสกีมั้ง หรือว่าเล็กอเล็กเบอร์ตันนะที่ บาหลีนะครับ คราวนี้ได้เงินไม่เท่าไหร่ก็ตกใจเล็กน้อยครับ มีคุณเป็ดปั่นดินน้ำมันนะ โอเค อันนี้ไม่มีอะไรจะพูดมากครับได้แค่200 US ดอลลาร์ครับกด Pay out now เลยเดี๋ยวมันหายนะครับ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้ามาดูกันนะครับว่าผมจะได้เท่าไหร่นะครับ สวัสดีครับ